สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube ครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลครับ นี่ผมสิมา มาเบิ่งสังเกตสังเกตเบิ่ง แม่หมูใกล้คลอดนะครับ สังเกตเบิ่งเต้านมเพิ่นสิตึงครับ และถ้า ใกล้จะคลอดอีหลีเพิ่นจะมีน้ำนมไหลออกมา เราบีบเบิ่งจั่งซี้มันจะมีน้ำนมไหลออกมานิดหนึ่งครับ ทุกหัวเลยครับ น้ำนมจะพุ่งครับ สังเกตง่ายง่าย บ่บ่เกิน ห้าถึงสิบชั่วโมงครับ น่าจะคลอด อากาศก็หนาวนะครับมื้อนี้ ลูกเพิ่นก็จะดิ้นครับดิ้นแรง กว่าปกติ น้ำนมก็จะไหลครับ พุ่งเลยครับ ก็จะนอนนิ่งนะครับ จะมีอาการกระวนกระวายครับ ถ้า กระวนกระวาย ฮอด ฮอดจุดเพิ่นจะออก เพิ่นจะนอนนิ่งครับ ถ้าจะออกอีหลี เพศเพิ่นจะมี น้ำคร่ำหรือน้ำ น้ำคร่ำไหลออกมาครับ แต่ตอนนี้ยัง ยังยังบ่มีอยู่ครับ แสดงว่ายังบ่ทันออกง่าย เทื่อเพิ่นก็จะยืนขึ้นครับ กระวนกระวายยังบ่ทันถึง ตอนจะออกครับ ตอนจะออกเพิ่นจะนอนนิ่งมากเลย มีน้ำสังเกตเบิ่งมันจะมี น้ำไหลออกมาจากนำเพศเพิ่นครับ เอิ้นน่าจะเป็นน้ำคร่ำนะครับ ประมาณว่าถุงน้ำคร่ำแตกจั่งซี้ล่ะครับ จะมีขี้ หมูน้อยไหลออกมานำครับ แต่ตอนนี้เพิ่นคือสิอยู่ในระหว่าง อาการเริ่มแรกอยู่ครับ ผุดลุกผุดนั่ง ควดครับ ขาหน้าเพิ่นก็จะควด สังเกตเบิ่ง มื้อนี้กินนมปกติแล้วครับ ช่วงว่างหั้นขี้ไหลครับหนาวแรง ผมเลยฉีดยาให้กำลังดีขึ้นครับ ขี้เปลี่ยนสีแล้วครับ กลับมาเป็นแท่งแล้ว ผมจะเฮ็ดหม้องนอนให้เพิ่นนะครับ ผมจะเอา เอาแกบใส่ข้างในครับ ในสอบ ผมก็มัดปากเฮ็ดให้หม้อง หม้องเพิ่นนอนนะครับ มันจะอุ่นดี สำหรับหมูน้อยนะครับ มันจะเข้าไปนอนตอนกลางคืนครับ มันจะบ่นอนนำแม่ นอนสุมกันอยู่หั้น เพราะว่าไฟกกเราบ่มีนะครับ ไฟฟ้าเข้ามายังบ่ถึง สำหรับแม่นี่ก็เพิ่นได้ท้องที่สองแล้วครับ ท้องแรกเพิ่นให้ลูกอยู่สิบสี่ตัวครับ เต้านมสิบห้าหัวครับ เต้านมสิบห้าเต้า แต่ท้อง ท้องสองเพิ่นจักสิได้จักตัวครับ ท่าลุ้นเบิ่งดึกดึกบ่จักครับเพิ่นจั่งสิออก กระวนกระวายครับช่วงนี้ แต่ว่าผมก็ให้อาหารเพิ่นครับตอนแลง แต่เพิ่นให้ ให้บ่หลายครับ แม่นี่เพิ่นเกิดจากแม่ แม่แลนเลดครับ กับพ่อ พ่อจะเป็นพ่อ พ่อลาดไว้ครับ ให้เพิ่นมา มันเป็นสองสาย ห้าสิบห้าสิบครับ เพิ่นก็จะได้เลือดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แลนห้าสิบ ลาดห้าสิบครับ อยู่คอกเราจะใช้เป็นสองสายแลนลาดล่ะครับ เฮ็ดแม่พันธุ์ เพิ่นเกิด เกิดจากแม่นี่ล่ะครับ แต่ว่าหูเพิ่นบ่ตกแรงปานใดนะครับ นี่ผสมไปแล้วครับ ผสมตอนวัน วันที่สิบธันวาครับ ผ่านรอบแล้วครับ ได้เดือนกว่า ขี้เพิ่นก็จะเป็น ขี้กระป๊อดกระแป๊ดครับ ขี้เป็น ออกมาเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยจั่งซี้ล่ะครับ ก่อนเพิ่นสิคลอด นี่คืออาการเริ่มต้นครับ ถ้าใกล้จะออกแรงแรงมันก็จะเป็นน้ำคือผมว่าตอนเริ่มแรกล่ะครับ แต่ผมก็บ่มั่นใจว่าเพิ่นสิได้ ดกบ่ครับแม่นี่ เพราะว่าตอน ผสมเพิ่นก็บ่นิ่งแรงนะครับ นี่ผสมพ่อดูร็อกครับ เฮ็ดสามสายเฮ็ดเป็นหมูขุนครับ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันครับ คืนนี้ ถ้าผมได้ ได้เฝ้าคอกนะครับ ก็จะได้ถ่ายคลิปให้ พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ